วัดอรุณนั้นแต่เดิมรัชกาลที่สามได้นำมาจากพระเศียรของพระประธานในโบสถ์วัดนางนองย่านบางขุนเทียนเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบโดยยอดพระปรางนั้นเป็นรูปพระมงกุฎมีนัยยะแน่นอนครับนั่นหมายถึงรัชกาลต่อไปคือเจ้าฟ้ามงกุฎพระองค์ตั้งใจจะถวายคืนราชบัลลังก์ให้กับพระอนุชานั่นเองด้านล่างถัดลงมาจากมงกุฎเป็นอาวุธของพระศิวะมีลักษณะเป็นฝักเก้าแฉกมีสันฐานคล้ายจอมแหโดยทางเราดัดแปลงมาจากสิงขรในปราสาทของขอมนั่นเองต้องยอมรับว่าสถาปัตยกรรมของเรากับขอมนั้นยืมกันใช้มาโดยตลอดเพราะต่างก็ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียเหมือนกันอย่างเช่นเรื่องราวของไตรภูมิพระร่วงก็ถูกจำลองเอาไว้เป็นงานสถาปัตยกรรมในวัดอรุณเช่นกันหากจะเปรียบกำแพงของพระปรางก็เท่ากับเป็นขอบของจักรวาลลานกว้างคือทะเลสีทันดรกลางทะเลคือเขาพระสุเมรุเป็นที่สถิตแห่งเหล่าทวยเทพนอกจากนี้ยังมีพระปรางขนาดย่อมลงมาซึ่งเป็นบริวารอีกสี่ด้านเปรียบเสมือนทวีปทั้งสี่อันได้แก่อุตรกุรุทวีปทางด้านทิศเหนือบุรพวิเทหทวีปทางด้านทิศตะวันออกอมรโคยานทวีปทางด้านทิศตะวันตกและชมพูทวีปทางด้านทิศใต้บริเวณฐานของพระปรางยังประกอบไปด้วยสัตว์ป่าหิมพานต์สูงขึ้นเป็นลำดับชั้นและยังมีเทวดาช่วยกันแบกเขาพระสุเมรุอีกด้วย